ธรรมนิยายเรื่องอาจารย์จอมขมังเวท โชควาสนาชะตาชีวิตของผู้อื่นดูได้ง่ายแต่ของตัวเองนั้นดูได้ยากเหลือเกิน ทั่วทั้งคลองสำโรงผู้คนต่างรู้จักและเลื่อมใสอาจารย์ดีถึงกับเลื่องลือกันว่า อาจารย์ดีเป็นผู้ทรงวิทยาคมอันศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างโดยประจักษ์ชัด เพียงแต่ลงอักขระใส่ร่างกายของผู้มอบตนเป็นศิษย์เท่านั้น ก็ยังทำให้เกิดอยู่ยงคงกระพันต่อศัสตราวุธต่างๆนานา ซึ่งสามารถทดลองได้ทันทีต่อหน้าอาจารย์หรือจะเป็นเรื่องการทำเสน่ห์เล่ห์กลให้ผัวหลงเมียน้อยเบื่อหน่ายเมียหลวง หรือว่าให้เกลียดชังเมียน้อยกลับมาคืนดีเสน่หาเมียหลวงตามเดิม แม้กระทั่งคู่รักของตนถูกเสน่ห์โดยมีผู้กระทำเอาจะให้อาจารย์ดีช่วยถอนเสน่ห์ออกจากตัวให้ก็ได้ตลอดจนพวกหนุ่มๆที่มุ่งใฝ่ฝันสาวผู้ใด และไม่ได้รับไมตรีตอบจากสาวที่มุ่งรักซ้ำบางรายยังถูกสาวปากไวด่าว่าให้ต้องอับอายขายหน้าชาวบ้านอีกด้วย ก็มักมาขอน้ำมันพรายจากอาจารย์ดีไปดีดให้กระทบร่างของหญิงนั้นเพียงครั้งเดียวรายไหนก็รายนั้น สาวต้องใจอ่อนเคลิบเคลิ้มยอมรับรักด้วยอย่างง่ายดายไม่แคล้วรอดไปได้เลย เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ดียังมีอีกมากมายที่คนร่ำลือกัน จนกระทั่งบางคนพูดว่าอาจารย์ดีเลี้ยงหงพรายไว้เต็มบ้านจึงเห็นเหตุการณ์และรู้เรื่องราวต่างๆตามที่มีผู้มาขอให้ทำนายได้อย่างแม่นยำคล้ายกับมีตาทิพย์อันสามารถสอดส่องเห็นสิ่งที่ประสงค์ได้ทุกเรื่องไป บางคนพูดยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกโดยยกย่องว่าอาจารย์ดีผู้นี้หายตัวได้ โดยผู้พูดเคยเห็นประจักษ์ตามาแล้วแต่บางคนก็แย้งว่าไม่ใช่หายตัว เป็นแต่กำบังร่างได้ชั่วระยะอึดใจหนึ่งจะว่าอย่างไรก็ตามล้วนเป็นเรื่องยกย่องและสรรเสริญในอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ดีทั้งสิ้น ความจริงนั้นอาจารย์ดีคนนี้ไม่ใช่คนพื้นเพทางคลองสำโรงบ้านเดิมอยู่เมืองชัยภูมิแล้วบวชเป็นพระเร่ร่อนอยู่ทั่วไปจนภายหลังได้มาอยู่ที่วัดปากคลองสำโรงนี้หลายพรรษา ต่อมามีผู้รู้ว่าเป็นพระมีวิชาอาคมของขลังทำน้ำมนต์น้ำพรได้ดีและสามารถพยากรณ์ทำนายโชคชะตาได้ค่อนข้างแม่นยำคนในถิ่นนั้นจึงนับถือและสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมาย ครั้นต่อมาเกิดผิดใจกับสมภารวัดนั้นเพราะประพฤติผิดวินัยหลายอย่างถึงกับท่านสมภารนี้ออกจากวัด อาจารย์ดีจึงสึกและได้ภรรยาคนที่หมายใจไว้อยู่ที่คลองสำโรงใกล้ๆวัดนั่นเอง อาศัยที่แม่คลี่ภรรยาของอาจารย์ดีเป็นคนมีฐานะดีอาจารย์ดีจึงค่อนข้างสบายคล้ายหนูตกถังข้าวสารจึงไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องทำมาหากินเหมือนคนอื่นๆเพียงแต่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ในเรื่องไสยศาสตร์ต่างๆและรับทำการพยากรณ์โชคชะตาของคนเท่านั้นก็ยังมีรายได้งามจนเหลือเฟือ ยิ่งนับวันชื่อเสียงของอาจารย์ดีก็ยิ่งกระชอน เพราะมีผู้สรรเสริญกิตติคุณอย่างมากมายทั้งในที่ใกล้และไกล บ้านของอาจารย์ดีเป็นเรือนโบราณหลังใหญ่หันหน้าบ้านลงสู่ลำคลองในบ้านนอกจากแม่คลี่แล้วก็ยังมีเด็กรุ่นหนุ่มอีกคนหนึ่งชื่อเจ้ากลิ้ง ซึ่งติดตามอาจารย์ดีมาแต่เมืองชัยภูมิและเมื่ออาจารย์ดีสึกแล้วก็ยังมาอยู่คอยรับใช้ด้วยความจงรักภักดี ทุกวันต้องมีผู้มาหาอาจารย์ดีด้วยธุระเรื่องต่างๆไม่ได้ขาด และรายใดถ้าขอให้อาจารย์ดีช่วยเหลือในเรื่องอันตนมุ่งหมายหากประสบผลสำเร็จก็มักจะเที่ยวไปเที่ยวมาสรรเสริญคุณของอาจารย์ดีอย่างเลิศลอย รายใดที่ไม่ได้รับผลตามที่ตั้งใจ ก็หายไปเงียบไปเฉยๆมิได้ตามมาต่อว่าต่อขานประการใดสำหรับผู้มาติดต่อกับอาจารย์ดีนั้นส่วนมากมักเป็นผู้หญิง เรื่องที่มาขอให้อาจารย์ดีช่วยก็เกี่ยวกับคู่ครองเป็นส่วนใหญ่บ้างก็มาขอให้พยากรณ์เกี่ยวกับเนื้อคู่บ้าง สามีกำลังคิดนอกใจไปหลงไหลหญิงอื่นจึงเดือดร้อนทนอยู่ไม่ได้ต้องการขอให้อาจารย์ดีช่วยผูกมัดจิตใจของสามีให้กลับมารักและหลงตนเหมือนเก่า ไม่ให้เตลิดไปหลงหญิงอื่นและบ้างก็ขอให้ช่วยทำเสน่ห์เพื่อให้ผู้ชายที่มุ่งหวังสนใจและหลงไหล ให้ทิ้งคู่เก่าเขาเสียแล้วขนทรัพย์สินมาบำเรอสู่สมกับตนเท่านั้น ซึ่งอาจารย์ดีก็รับทำให้เกือบทุกรายไป ไม่ว่าจะผิดศีลธรรมหรือไม่เพราะแกมุ่งเอาแต่เงิน อาจารย์ดีผู้นี้เป็นคนมีนิสัยเห็นแก่ได้เป็นที่สุดเพราะได้ตั้งราคาเรื่องการช่วยเหลือคนไว้ตายตัวเช่นดูหมอครั้งหนึ่งราคาเท่านั้น ลงกระหม่อมหรือสักก็เป็นอีกราคาหนึ่งและยิ่งเป็นเรื่องทำเสน่ห์ถอนเสน่ห์ปัดรังควานก็มีราคาสูงตามลำดับแล้วแต่ว่าผู้ที่มาขอนั้นเดือดเนื้อร้อนใจมากน้อยเท่าใดถ้าร้อนใจมากก็เสียเงินมาก ฉะนั้นเพียงไม่กี่ปีอาจารย์ดีสึกจากพระมาจึงมีฐานะร่ำรวยเพราะหากินอย่างสบายโดยไม่ต้องลงทุน มีรายได้เข้าบ้านทุกๆวันไม่ขาดเพราะหากินกับคนโง่ๆจะนับได้ว่าอาจารย์ดีเป็นผู้มั่งคั่งคนหนึ่งในคลองสำโรงทีเดียว อยู่มาปีหนึ่งอาจารย์ดีได้อดิเรกลาภเป็นพิเศษโดยมีคนทั้งตำบลหนามแดงพาหญิงสาวสวยคนหนึ่งมาขอให้อาจารย์ดีช่วยรักษา เพราะเกิดคลุ้มคลั่งจนเสียสติไปอาจารย์ดีก็รับตัวไว้รักษาที่บ้านโดยรดน้ำมนต์และต้มยาลงคุณพระต่างๆให้กินตามที่ร่ำเรียนมา เป็นเวลาติดต่อกันกว่าครึ่งเดือนอาการของหญิงคนนั้นก็หายจนเป็นปกติเหมือนเดิม พ่อแม่ของหญิงคนนั้นเป็นคนจนไม่รู้จะสมนาคุณอาจารย์ดีอย่างไร จึงยกลูกสาวของตนซึ่งชื่อแม่อาบให้อยู่รับใช้อาจารย์ดีต่อไป อาจารย์ดีจึงต้องฉลองศรัทธา โดยยอมรับแม่อาบไว้ในบ้านแต่ต้องเกือบทำพิธีหายตัวจากแม่คลี่ผู้ภรรยาเพราะแม่คลี่ได้ตั้งกระทู้ถามอาจารย์ดีว่าจะรับแม่อาบไว้ในฐานะเป็นอะไรกับอาจารย์ดี อาจารย์ดีตอบไม่ถูกหูแม่คลี่หรืออย่างไรไม่ทราบแม่คลี่ก็รำดาบลองดีกับอาจารย์ดีทันที สุดท้ายอาจารย์ดีเห็นว่าเรื่องไม่ค่อยจะดีจึงต้องยอมแพ้ โดยให้สัญญากับแม่คลี่ว่าจะให้แม่อาบอยู่ในบ้านอย่างคนรับใช้ โดยตนจะไม่ยุ่งกับแม่อาบด้วยเป็นอันขาดแม่คลี่จึงค่อยสงบลงได้ กระนั้นยังขู่อีกว่า ต่อไปถ้าอาจารย์ดีเกิดยุ่งกับแม่อาบให้ปรากฏเป็นต้องเอาถึงตายกันแน่นอน ตอนนี้เล่นเอาเจ้ากลิ้งถึงกับหัวเราะลั่นบ้านและพูดออกมาว่า เออใครๆเข้าใจว่าอาจารย์ดีเก่งกาจและศักดิ์สิทธิ์แต่ที่แท้พี่คลี่มีฤทธิ์เดชเกินกว่าอาจารย์ดีเสียอีก ตั้งแต่แม่อาบเข้ามาอยู่ร่วมในบ้านอาจารย์ดีด้วยสังเกตว่าเจ้ากลิ้งออกจะเปลี่ยนแปลงไปมาก โดยชักจะพิถีพิถันแต่งตัวให้เรียบร้อยผิดกว่าเก่ามาก ซ้ำยังแอบส่องกระจกหวีผมบ่อยๆวันละหลายๆครั้ง และแสดงความเอื้อเฟื้อต่อแม่อาบเป็นพิเศษเพราะเจ้ากลิ้งเกิดสนใจในตัวแม่อาบอย่างจริงจัง เจ้ากลิ้งกำลังหนุ่มแม่อาบกำลังสาวและอยู่บ้านเดียวกันต้องใกล้ชิดกัน ก็ย่อมหนีเรื่องธรรมดาคือเกิดความรักกันไม่ได้แล้วรักกันโดยไม่ต้องพึ่งน้ำมันหรือน้ำมนต์อะไรจากอาจารย์ทั้งสิ้น แต่ทั้งเจ้ากลิ้งทั้งแม่อาบก็คะเนเรื่องได้ถูกว่าอาจารย์ดีต้องไม่พอใจแน่ถ้ารู้ว่าตนทั้งสองรักกัน จึงพยายามปิดบังไม่แสดงให้อาจารย์ดีจับพิรุธได้ และไม่กลัวพวกของพรายกระซิบที่อาจารย์ดีเลี้ยงไว้ เจ้ากลิ้งนั้นอยู่กับอาจารย์ดีมานานเป็นเวลากว่าสิบปีและรักเคารพอาจารย์ดีอย่างล้นเหลือ แต่มาบัดนี้เจ้ากลิ้งรู้สึกเฉยๆไม่ค่อยรักอาจารย์ดีเหมือนเก่าเพราะเจ้ากลิ้งรักผู้หญิงเป็นแล้วโดยรักเอาอย่างมากมายเสียด้วย จนรู้สึกว่าการรักผู้หญิงนี่ดีกว่าการรักอาจารย์ดีมากมาย เรื่องในบ้านเจ้ากลิ้งรู้หมดทุกอย่างเงินทองของอาจารย์ดีเก็บไว้ที่ไหนบ้างเก็บไว้อย่างไรเจ้ากลิ้งรู้หมด ใครๆลือว่าอาจารย์ดีเลี้ยงหงส์พรายไว้ในบ้าน พวกชาวบ้านจะพายเรือผ่านไปมาหน้าบ้านอาจารย์ดียามค่ำคืนต่างก็หวาดเกรงว่าจะถูกหลอกหลอน จึงระวังตัวไม่กล้าเอะอะแต่เจ้ากลิ้งเฉยๆไม่รู้สึกเกรงอะไรเลยพวกหงส์พรายเหล่านั้นต่างหากกลัวเจ้ากลิ้ง ทั้งนี้เพราะเจ้ากลิ้งไม่เคยเชื่อเรื่องหงส์พรายเลยวันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะสมที่สุด เพราะแม่คลี่ไปช่วยงานทำบุญศพญาติญาติที่พระประแดงแต่เช้า พอตอนสายมีคนมารับอาจารย์ไปปรังควานที่บางฉลงเหลือแต่เจ้ากลิ้งและแม่อาบอยู่ด้วยกันเพียงสองคนที่บ้านเจ้ากลิ้งจึงสนองพระเดชพระคุณของอาจารย์ดีอย่างสาสมถึงขนาดโดยจัดการงัดกุญแจเปิดหีบเก็บเงินทองของมีค่าต่างๆซึ่งอาจารย์ดีและแม่คลี่อุตส่าห์รวบรวมสะสมไว้จนหมดเกลี้ยง แล้วพาแม่อาบออกจากบ้านไปด้วยกัน ไม่มีใครทราบต่อมาเลยในภายหลังว่าหนุ่มสาวทั้งสองคนนี้หนีไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใด อาจารย์ดีกลับถึงบ้านรู้ว่าเจ้ากลิ้งขนสมบัติหนีจนหมดตัวเสียใจและเสียดายจนลมจับ อุตส่าห์พยายามสืบเสาะติดตามเจ้ากลิ้งและไม่อาบทั่วทุกแห่งหนก็ไม่พบ และไม่ได้ข่าวคราวเลยสุดท้ายท่านอาจารย์ดีผู้เคยแต่พยากรณ์ให้ผู้อื่นรดน้ำมนต์พ่นคาถา แก้โรคแก้ภัยและให้เกิดสวัสดิมงคลแก่คนทั้งหลายต้องล้มป่วยเพราะความเสียใจอย่างถึงขนาดเพราะวิชาอาคมของตัวมันไม่ได้ผลจริง โรคของอาจารย์ดีเป็นโรคทางใจเพราะคลั่งแค้นแสนเข็ญทั้งช้ำทั้งเจ็บทั้งอายขายหน้าคนทั่วทั้งคลอง เพราะได้ตั้งตัวเป็นอาจารย์ผู้วิเศษแต่ต้องเสียท่าลูกศิษย์ซึ่งคิดครั้งไรก็กรากเลือดสดๆออกมาทุกครั้ง ใครเลยจะรักษาโรคของอาจารย์ดีให้ทุเลาลงได้ในที่สุดอาจารย์ดีก็ถึงแก่ความตายด้วยจิตใจเศร้าหมองเงินทองก็วอดวาย ต้องขายบ้านขายช่องจนหมดสิ้นเนื้อประดาตัว อาจารย์ดีเคยบวชเป็นภิกษุแต่เป็นภิกษุประเภทเร่ร่อนไปเพื่อหวังหาลาภผลเงินทอง เพราะผู้คนที่ปัญญาอ่อนทั้งหลายเข้าใจกันว่าเป็นพระมีวิชาอาคมทำน้ำมนต์เก่งพ่นคาถาได้ดีสามารถพยากรณ์โชคชะตาได้แม่นยำเก่งในเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์แจกเครื่องรางของขลังทำเสน่ห์ยาแฝดเลี้ยงผีพรายรักษาโรคภัยไข้เจ็บคนไข้รายใดเกิดหายขึ้นมาเกิดเที่ยวผลทนาคุณความดีของอาจารย์ดี ส่วนคนที่ตายไปหรือไม่ได้ผลตามคำเล่าลือก็เงียบหายไปไม่มีใครกล้ามาต่อว่าอาจารย์ดีที่มีชื่อเสียง อาจารย์ดีร่ำรวยมากขึ้นทุกวันมีลูกศิษย์โง่ๆมากมายและคงมีนักการเมืองเขลาๆมาหาของดีด้วย แต่ต่อมาก็เกิดผิดใจกับท่านสมภารเจ้าวัดนั้นเพราะเหตุประพฤติผิดวินัยหลายอย่างถึงกับถูกท่านสมภารขับไล่ออกจากวัด ซึ่งคงทำให้ชาวบ้านและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาสงสัยว่า อาจารย์ดีทำผิดวินัยข้อไหนบ้างบางคนคงโกรธท่านสมภารว่ากลั่นแกล้งด้วยแรงริษยา ทั้งนี้เพราะชาวบ้านทั่วไปไม่เคยทราบวินัยของภิกษุคณะสงฆ์ก็ไม่เคยเปิดเผยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องเหล่านี้เพราะเกรงว่าจะกระทบกระเทือนทั้งพระเถระผู้ใหญ่และภิกษุทั่วไป เป็นการเห็นแก่หน้าค่าชื่อ ผู้บวชใหม่ที่ไม่รู้วินัยจึงหลงปฏิบัติการสืบๆมาและยิ่งกระทำกันมากขึ้นทุกทีจนภิกษุส่วนมาก มีความประพฤติเหมือนคนนอกพุทธศาสนา ฉะนั้นเพื่อเห็นแก่พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสมควรจะนำเอาพระพุทธพจน์ที่ปรากฏเป็นพุทธภาษิตในสามัญญผลสูตรมากล่าวเสียในที่นี้ด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่าสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันอาหารที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว เขาเหล่านั้นยังแสวงหาลาภด้วยการกล่าวคำหลอกล่อด้วยการกล่าวคำพิริพิไร ด้วยการพูดแวดล้อมด้วยเลสไนด้วยการพูดให้ทายกเกิดมานะมุทะลุในการให้ทานทำบุญ และด้วยการใช้ของที่มีค่าน้อยต่อเอาของที่มีค่ามาก ส่วนภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้เธอต้องเว้นขาดจากการแสวงหาลาภโดยอุบายหลอกลวงเช่นนี้ นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันอาหารที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว เขาเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาคืออะไรบ้าง คือทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายบ้างทายของตกบ้างทำนายฝันบ้าง ทายชะตาทายผ้าหนูกัดทำพิธีหอมเพลิงทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดโปรยแกลบโปรยรำทำพิธีซัดโปรยข้าวสารทำพิธีจุดโคมรับพระเจ้าทำพิธีจุดไฟบูชาทำพิธีเสกเป่า ทำพิธีพลีด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายดูพระภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาเป็นหมอปลุกเสก เป็นหมอผีเป็นหมอทำยันกันบ้านเรือนหมองูหมอดับพิษหมอแมลงป่องหมอหนูกัดหมอทายเสียงนกเสียงกาหมอทายอายุหมอกันลูกศรถึงอยู่ยงคงกระพันหมอดูรอยสัตว์ ส่วนภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้เธอต้องเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาอย่างนี้เสียแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันอาหารที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชา คืออะไรบ้างคือดูฤกษ์แต่งงานดูฤกษ์ทำการผูกมิตรดูฤกษ์ทำการแตกร้าวดูฤกษ์ทำการเก็บทรัพย์ดูฤกษ์ทำการจ่ายทรัพย์หรือลงทุนดูโชคดีโชคร้ายบ้าง ให้ยาบำรุงครรภ์บ้างร่ายมนต์ผูกยึดปิดอุดบ้างร่ายมนต์สลัดร่ายมนต์กันเสียงเป็นหมอเชิญผีมาถามบ้างเชิญเจ้าเข้าหญิงถามบ้างถามเทวดาบ้างทำพิธีบวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงพระพรหม ร่ายมนต์พ่นไฟร่ายมนต์เรียกขวัญให้บ้าง ส่วนภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้เธอต้องเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเช่นนี้ แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันอาหารที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังเป็นผู้เล่นการพนันหรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทกันอยู่เนืองๆคืออะไรบ้าง คือเล่นหมากรุกชนิดแถวละแปดตาบ้างสิบตาบ้างเล่นหมากเก็บเล่นชิงนางหมากไหวโยนห่วงไม่หึง เล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆทอดลูกบาศก์เป่าใบไม้เล่นไถน้อยๆเล่นหกเขมรเล่นไม้กังหันเล่นตวงทรายเล่นรถน้อยธนูน้อยเล่นเขียนทายกัน เล่นทายใจเล่นล้อคนพิการบ้าง ส่วนภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้เธอต้องเว้นขาดจากการเล่นพนันหรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเหล่านี้เสียแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันอาหารที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วเขาเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาคืออะไรบ้าง คือบนบานขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงแก่บนสอนมนต์กันผีกันบ้านเรือนทำพิธีปลุกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลุกเรือน พ่นน้ำมนต์บูชาเพลิงให้บ้างประกอบยาสำรอกให้บ้างประกอบยาประจุประกอบยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูทำยาหยอดตา ประกอบยานัดประกอบยาทำให้กัดประกอบยาทำให้สมานแผลเป็นหมอป้ายยาตาเป็นหมอผ่าบาดแผลเป็นหมอกุมารเป็นหมอพอกยาแก้ยาให้บ้าง ส่วนภิกษุในธรรมวินัยของเรานี้เธอต้องเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเหล่านี้เสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งผู้มีศีลสมบูรณ์แล้วอย่างนี้ย่อมไม่เห็นภัยแต่ที่ไหนๆที่จะเกิดเพราะการระวังรักษาศีลเหล่านี้เหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วมีปัจจามิตรกำจัดเสียได้แล้วย่อมไม่แลเห็นภัยที่ไหนๆอันเนื่องมาจากข้าศึกฉันนั้น เธอประกอบด้วยกองศีลอันเป็นอริยคุณนี้แล้วย่อมได้เสวยสุขอันหาโทษมิได้ณภายในใจ ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่าเราทั้งหลายจะใช้จีวรอาหารที่อยู่และยารักษาโรค ที่ทายกทั้งหลายบริจาคโดยอาการที่จะทำให้ทายกเหล่านั้นได้รับผลมากมีอานิสงส์มากให้จงได้ และการบรรพชาของเราเหล่านี้ก็จะไม่เป็นหมันเสียเปล่าแต่กลับได้รับผลมีกำไร ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้หวังผลประโยชน์ตนก็ตามหวังประโยชน์ผู้อื่นก็ตาม หวังประโยชน์ทั้งของตนของผู้อื่นก็ตามก็ควรแท้ที่จะทำตนให้ถึงมรรคผลด้วยความไม่ประมาท เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังแสดงเนื้อความดังกล่าวอยู่มีภิกษุประมาณหกสิบรูปได้มีโลหิตพุ่งพ้นออกจากปากคืออาการรากเลือดภิกษุประมาณหกสิบรูป ได้บอกเลิกสิกขาหมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์โดยสำนึกว่าพรหมจรรย์นี้ประพฤติได้ยากกระทำได้ยากยิ่ง แต่ภิกษุอีกประมาณหกสิบรูปได้เป็นพระอรหันต์มีจิตไม่ถือมั่นด้วยอุปทานเพราะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายแล้วแล เชื่อว่าท่านสมภารเป็นภิกษุที่ดีมั่นอยู่ในธรรมวินัยและเจตนาดีต่อพระพุทธศาสนาและสถาบันของภิกษุไทย ไม่เห็นแก่เงินทองและประโยชน์ส่วนตัวไม่กล้าเฉยเมยต่อการประพฤติชั่วของพระอาจารย์ดี สมภารคงกล่าวตักเตือนว่ากล่าวเมื่อพระอาจารย์ดีไม่เชื่อฟังก็ต้องแยกทางกันไปข้างหนึ่งเพราะพระพุทธเจ้าก็ได้เคยตรัสไว้ดังปรากฏอยู่ในบาลีพระพุทธภาษิตว่าภิกษุทั้งหลายเราใดพบภิกษุลามกมีกำลังและหมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเสื่อมกำลัง คราวนั้นหมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักก็จำต้องนิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์หรือถึงกับต้องหลบไปอยู่ตามชนบทชายแดน ภิกษุทั้งหลายถ้าเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก และทำให้มหาชนขาดความสบายเป็นความเสียหายแก่มหาชนอย่างมากและทั้งยังก่อความทุกข์ให้แก่คนทั้งหลายทั่วไปแล นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าภิกษุลามกได้มีมาแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าจึงตรัสข้อความอย่างนี้ พระอาจารย์ดีก็คือภิกษุลามกรูปหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย แต่คนปัญญาอ่อนและพวกที่หลงงมงายกลับยุยงว่าเป็นพระที่ดี แม้ผู้ใหญ่จะเป็นเด็กในตำแหน่งสูงๆทางบ้านเมืองก็ชอบภิกษุประเภทนี้ เพราะไม่เคยรู้ว่าภิกษุดีเลวต่างกันอย่างไร ภิกษุดีๆในเมืองไทยจึงต้องนิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องหลบไปอยู่ตามชนบทชายแดน นี่แหละเป็นสถานการณ์ของพุทธศาสนาในเมืองไทย น่าเสียดายที่ชาวพุทธไทยไม่รู้สึกตัวเลย สู้ชาวต่างชาติที่เขาเริ่มศึกษาพระศาสนาไม่ได้ สู้คนต่างศาสนาที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยไม่กี่วันก็ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นนางชินรินฟอสดา ผู้เผยแผ่ศาสนาบาไฮในประเทศไทย ได้กล่าวไว้ในหนังสือพระพุทธเจ้าและอมิตาภะของเขาว่าศาสนาพราหมณ์ได้ถูกนำเข้ามาปนกับศาสนาพุทธโดยพวกพราหมณ์เป็นผู้แทรกซึม จนศาสนาพุทธต้องตกต่ำลงโดยการที่ได้รับเอาความงมงายลัทธิประเพณี และพิธีรีตองของศาสนาพราหมณ์เข้ามาปะปน ส่วนข้อคิดดีๆของพระพุทธศาสนาก็ได้ถูกศาสนาพราหมณ์ลอกเลียนแบบเอาไปและปลอมแปลงเป็นหลักธรรมอันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ จนเกือบมองไม่เห็นความแตกต่างของสองศาสนานี้ผู้ที่นับถือพุทธศาสนามาก่อนก็ค่อยๆมีแนวโน้มเอียงไปในแนวทางของคำสอนผิดๆของพวกพราหมณ์ คำทำนายที่ว่าพุทธศาสนาจะไม่ยั่งยืนอยู่เป็นพันๆปีนั้นก็เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว เพียงพันกว่าปีเท่านั้นพุทธศาสนา ก็ไม่มีเหลืออยู่ในประเทศอินเดีย ธรรมวินัยของภิกษุก็เริ่มปรวนแปรเลวลง พระภิกษุได้รับเอาวิธีการปฏิบัติของพวกพราหมณ์เข้ามาปฏิบัติด้วย ประชาชนชาวพุทธแท้ก็พากันเลิกถวายจตุปัจจัยแก่ภิกษุ ส่วนพุทธศาสนาที่ไปเจริญอยู่ในประเทศอื่นๆในทวีปเอเชีย ก็ได้ไปปะปนกับความเชื่องมงายลัทธิประเพณีที่เชื่อผีสางเทวดาภูตผีปีศาจซึ่งมีอยู่ดั้งเดิมในประเทศนั้นๆชาวพุทธจึงละเลยการประพฤติปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระพุทธเจ้าความเสื่อมจึงเกิดขึ้นนานาประการ แต่ละนิกายของพุทธศาสนาต่างก็มีบทบาทบรรยายหลักพุทธศาสนาของตนเอง ซึ่งแตกต่างกันออกไป และไม่อาจตัดสินได้ว่าของใครถูกของใครผิดเวลานี้พุทธศาสนาที่แท้ก็เกือบสิ้นสูญไปเสียแล้ว โดยมีความเชื่องมงายคำสอนงมงายและพิธีการต่างๆมาเป็นเครื่องทำลายล้างพระพุทธศาสนาที่แท้พระพุทธปรัชญาได้สิ้นอานุภาพลงอุโบสถอันควรเป็นสถานที่แพร่สัจธรรมกลับนำมาใช้เป็นที่ขายของขลังเครื่องรางดูดวงชะตาทำพิธีทรงเจ้าเข้าผีการกระทำต่างๆเหล่านี้ย่อมขัดกับพระพุทธโอวาทโดยสิ้นเชิง พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจงอย่าใช้ของขลังหรืออาคมใดๆเลยเพราะเป็นสิ่งที่หาประโยชน์มิได้ เพราะกฎของกรรมมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใดพยายามกระทำสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ผู้นั้นไม่เข้าใจคำสอนของตถาคต ความเคารพสักการะที่มีต่อผ้าเหลือง และวินัยสงฆ์ได้อันตรธานหายไปหายไปเพราะในหลายประเทศภิกษุมั่วสุมในการเมืองอาชญากรรมและอบายมุข เช่นเดียวกับฆราวาสภารกิจอันน่าเทิดทูนของพระภิกษุในการให้สัจธรรมและการดัดนิสัยประชาชนก็ได้สิ้นสุดลง ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นของนางฟอสดาซึ่งเป็นคนต่างศาสนาแต่เขายังมีดวงตามองเห็นได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ชาวพุทธไทยน่าจะขายหน้าเขาเหลือเกินเพราะเป็นชาวพุทธที่ไม่รู้จักพุทธศาสนา ทางนี้ก็โดยฝีมือการกระทำของภิกษุอย่างพระอาจารย์ดี และพระเถระผู้มีอำนาจในศาสนาพุทธนี้แหละ เมื่อพระอาจารย์ดีถูกท่านสมภารขับไล่ออกจากวัดก็เลยสึกและได้เมียรวยคนหนึ่งชื่อว่าแม่คลี ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหามาทั้งเป็นคนที่พระอาจารย์ดีหมายมั่นปั้นมือเอาไว้แล้วนั่นเองแม่คลี่นี่ก็แปลกชายที่ทำมาหากินเก่งๆขยันขันแข็งเป็นนักต่อสู้กับชีวิตที่มีความสุจริตทั้งกายวาจาและใจ ก็มีให้เลือกได้ถมไปแกกลับไม่เอา หรือเพราะมีโอกาสเข้าใกล้ชิดพระอาจารย์ดีเหมือนอย่างหญิงทั้งหลายที่ชอบเล่นหูเล่นตากับพระ โดนพระปากหวานหว่านล้อมเอาจึงเสร็จไปทุกรายไม่ว่าสาวแก่แม่ไม้อย่างไรก็ดีอาจารย์ดีเมื่อสึกออกมาแล้ว ก็คงหากินด้วยเดรัจฉานวิชาของแกดังได้กระทำมาแล้วตั้งแต่เป็นภิกษุ แกเป็นคนโลภจัดอย่างที่เรียกว่าหน้าเลือดทำงานเพื่อเงินโดยไม่มีศีลไม่มีธรรมประจำใจ แกจึงร่ำรวยเร็วเหมือนคนชั่วๆทั้งหลายที่ร่ำรวยอยู่ทั่วไป ดังคำโบราณที่ว่าทัพพีตักแกงนั้นถ้ามันไม่งอแล้วก็ตักแกงไม่ติดอันไหนคดมากงอมากก็ตักแกงติดมากตวงได้มาก อาจารย์ดีร่ำรวยก็ด้วยการหลอกลวงประชาชนคนที่โง่กว่าแกเอาผีพรายเป็นเครื่องทำมากินต้มคน เช่นเดียวกับพวกทรงเจ้าเข้าผีตั้งศาลพระภูมิเชิญวิญญาณมาเข้าทรงซึ่งหาเงินทองได้คล่อง เพราะคนส่วนมากมีความโลภและความกลัวแล้วก็ไม่เคยรู้จักคำสอนที่แท้ของพระพุทธศาสนา จึงกลายเป็นเหยื่อของนักต้มตุ๋นไปไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่แม้ขนาดรัฐมนตรีก็มีอยู่มาก แต่ในที่สุดอาจารย์ดีก็เจอคนดีกว่าคือเจ้ากลิ้งเด็กคนใช้ในบ้านกับนางสาวอาบคนใช้หญิงของแกเอง ทั้งสองคนเปิดกำปั่นเก็บข้าวของเงินทองของอาจารย์ดีไปจนหมดเกลี้ยง แล้วพากันหนีไปตั้งเนื้อตั้งตัว หมดปัญญาที่อาจารย์ดีผู้วิเศษจะสืบหาติดตามตัวคืนมาได้ เลยช้ำใจจนถึงกับรากเลือดตายเงินทองมากมายที่ล่อลวงคนมาได้ก็มีอันเป็นไปตามบาปกรรมของแก หมดเงินหมดชื่อเสียงและลงท้ายก็หมดชีวิตคนที่ล่อหลอกประชาชนมามากๆสั่งสอนคนผิดๆเพื่อหวังเอาเงินเอาทองสิ่งของเข้าตัว ทำให้คนโง่งมงายอย่างอาจารย์ดีนี้ตามหลักพุทธศาสนาย่อมถือว่าเป็นบาปหนักเพราะประกอบมิจฉาชีพต้องตกอบายคือมีอาการเหมือนเปรตอสุรกายสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตนี้เอง สมดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุคคลผู้ทำคนทั้งหลายให้เกิดความเชื่อที่ผิดที่ชั่วก็ดีบุคคลผู้แนะนำก็ดีชักชวนก็ดี บุคคลผู้ถูกเขาชักจูงแล้วได้ลงมือทำอย่างนั้นก็ดีคนทั้งสามพวกนี้ย่อมได้รับบาปหนัก บุคคลผู้หลอกลวงเหล่านี้เหมือนคนเอาเครื่องดักปลาวางซุ่มไว้ที่ปากทางน้ำ อันไม่เป็นการทำเพื่อให้ประโยชน์เกื้อกูลแก่ปลาแต่เพื่อให้เกิดความทุกข์ความวอดวายความฉิบหายแก่พวกปลาฉันใด คนสิ้นดีเหล่านี้เขาก็วางกับเครื่องดักมนุษย์ไว้เขาเกิดมาในโลกก็ไม่ใช่จะมาทำประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษย์แต่เกิดมาเพื่อทำความทุกข์ความวอดวายความฉิบหายวินาศแก่ปวงมนุษย์เป็นอันมากฉะนั้นขอชาวพุทธที่มีปัญญาทั้งหลายได้ใคร่ครวญถึงเรื่องเวทมนต์คาถา เรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องไสยศาสตร์เรื่องการทรงเจ้าเข้าผี ซึ่งอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังทำเพื่อหาเงินและหลอกลวงประชาชนกันอยู่ในสมัยนี้ว่าเป็นเรื่องเท็จจริงเพียงใด ทางราชการก็น่าจะกำราบบรรดานักต้มตุ๋นมนุษย์เหล่านี้อย่าให้มีโอกาสหลอกลวงประชาชน คนที่ไร้การศึกษาดังข่าวปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆ พระเถระชั้นผู้ใหญ่หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันอาจกลายเป็นผู้ส่งเสริมความโง่งมงายต่างๆได้เหมือนกัน เช่นโฆษณาส่งเสริมความศักดิ์สิทธิ์ของภิกษุที่เล่นคนเก่งหลอกลวงเก่งหาเงินเก่งและแจกเงินเป็นสินบนเก่ง ดังกรณีที่เคยปรากฏมาแล้วบ่อยๆทั้งยังช่วยกันปกป้องอลัชชีพวกนี้เอาไว้เพราะอคติเห็นแก่เงินบ้างเห็นแก่พวกพ้องหรือคนที่มาขอร้องบ้างภิกษุชั่วๆจึงคงอยู่ในเมืองไทยต่อไปได้อย่างสบาย